หลังจากไม่ได้เล่นนานนะฮะ DayZ เรากลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับความไม่รู้อะไรเลย <laughs> ตอนนี้คือความรู้ DayZ นี่ลืมไปหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้ผมกลับมายัง map ที่ผมชอบที่สุดของ DayZ แล้วที่ไม่ใช่เชอร์นัสนะฮะ งั้นผมจะขอตัดเป็น part นี้เป็น part 1เลยแล้วกันนะ มาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่ มาเริ่มกันเลย Hell yeah พวกคุณเชื่อเรื่องโชคชะตาหรือเปล่าครับ โชคชะตาที่จะนำพาพวกคุณไปเจอกับอะไรสักอย่างที่แม้แต่คุณเองก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ใช่แล้วครับ นั่นคือ DayZ เวนเอ้ย ถ้ามีสักเม็ดนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เสือกเห็นอีก พ่อตายสัตว์ เฮ้ย มีปืนมีลูกไม่ว่าเลยเมื่อกี้ I'm finding a weapon.
There's nothing here. There's nothing here, and there's people shooting on the far side of the farm. I'm going to airfield now, so I don't know if you want to go. I'm chilling, dude.
Okay, you
I'm chilling.
F
You wanna
F you?
be a group? Hold on. How do
Okay, I come, I go with you.
I trying to figure out how to add you to a team.
Oh. แล้วมันรับกันยังไงวะ
I think you're on my team now. Let me check my map.
Okay, I'm okay.
Yeah,
I'm accept.
we're a team now, dude. We're a team.
Yep.
All right, let's head to airfield, dude.
Let's go to airfield. That's airfield so danger. So danger.
Did you go there? Those are people. Don't worry, it's we'll be okay. We'll be okay.
Okay. มึงรู้ทางใช่ไหมเนี่ยสัตว์ Airfield behind you. There. <laughs> ไอสัตว์ ไกด์
All right, let's go.
<laughs> ไอสัตว์ ไกด์นำทางกู แม่งจะนำทางกูมึงจะไปไหนของมึงวะ โอ้ยกูปวดหัวว่ะ Hey friend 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 Hey suicide suicide ไอ้หนุ่ม Hey friend French Hey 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 เอ้ยมึงจะหยุดวิ่งก่อนได้ไหมวะ Hey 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 dude hey hey ไม่ฟาร์มหน่อยเหรอเฮ้ย โหมึงมุ่งไป airfield อย่างงี้พ่อมึงเขาล่อพ่อมึงเลยนะเฮ้ย โหแม่งวิ่งไม่หยุดเลยสัตว์กูเข้ามาช้าไม่กี่วิเอง เฮ้ยเฮ้ยเปิด map บ้างดิ เอ้ยหวย100 เมตรเองมึงไม่ได้ยินจริงเหรอวะ กูเอ้ยเออเออโอ้โหมันขึ้นเขามาเลยช้าเนี่ยว่ะกูลืมไป Lost my golden egg <laughs> แม่มึงไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย hello hello ชูชิชูชิ ชูชิเฮ้ยชูชิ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  Hey okay I fought you I fought you Oh my friend my friend hey my friend behind you behind you โอ้โหมึงวิ่งไม่หยุดเลยเหี้ย เอ้ย โอ้เคียกดผิดอีกกู เอ้ยเอ้ย friend เซิร์ฟวับ เซิร์ฟวับได้แน่ เอ้ย friend let's go Holy fuck ฮะ เหี้ยอะไรของแม่งวะ เรื่องของมึงแล้วกันกูไปหาปืนก่อนละ อะไรวะ เอ้ย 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 Ghost Recon Ghost Attack โอเคกูจำละไอ้สัสไม่อยู่แล้ว Oh don't shoot don't shoot don't shoot friendly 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 no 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 I'm beginner beginner
Hold up, hold up, hold up. We're okay, okay?
Okay I'm friendly friendly I'm beginner don't shoot don't shoot please Hey
Come here. If not, you will get shot. I'm just telling you. Come into this building with me. Come.
Okay okay
I don't trust you, so
Okay
I have the gun in this one shot.
Okay sir You feeling cool?
I'm cold, yeah. Just give me your shoes and your jeans and we're good, okay?
มันต้องการ นี้
I'll give you mine.
อ่ะ Can you check this?
Yeah,
Nah, I won't give you mine.
give him all.
It has all my stuff.
อ๋อโอเคอ่ะ
So just you can go.
Okay sir.
No, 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 no.
อ่ะ
Give me my stuff. Give me the shoe and the jeans and go away.
โอ้โห โอเคโอเคโอเค
The shoes, the shoes, the shoes, man.
Goodbye. อ๋อ โอ้
Shoes. Yeah, okay. Now go away.
โอเค อ่า bye bye Mr. Hot Mr. Cool Man.
Have a safe trip. Yeah.
Yep.
Yes.
ไอ้เฮียยิงหัวกูนะไอ้สัตว์เด็กเฮีย วิ่งมาโดนปล้นเลยยัดแม่ <laughs> กูทำดีไม่ขึ้นเลยแต่เดี๋ยวกูมีปืนกันนะมึง มันชื่ออะไรวะ Mr. Cooling Man เหรอ ไอ้หนุ่มซูชิ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้แต่กูอ่านกูเรียกซูชิ ไอ้หนุ่มซูชิกูยังอยู่อ่ะ มึงไอ้เหี้ยมันมาไม่ได้แน่นอนเลยกูดูทรงละมันมาไม่ได้แน่นอนเลย มาปุ๊บโดนไอ้เหี้ย Cooling Man ยิงกระบาลอ่ะกูดูทรงละ ถ้ากูมีปืนก่อน Cooling Man ก็ไม่รอดอ่ะปืนมัน scope ใหญ่เอาไม่ได้หรอกมั้ง กูโม้ไปเรื่อยไอ้เหี้ย ก่อนอื่นต้องหา มีดก่อนละไม่ไหวละ ไม่ก็รอตั้งรับอยู่ที่เนี่ยกระสุน15นัดพอจะน่าจะเจาะใครได้อยู่แหละถ้ายิงแม่นๆนะ แต่รู้สึกว่า มันอะไรอะไรมันดูแบบลื่นๆไปหมดเลยทั้งหลังกูตีนเปล่านะ รู้สึกเหมือนวิ่งบนน้ำแข็งเลยวะ ไม่มีอะไรเลยวะ เกินไปพ่อ รองเท้ากางเกงอะไรก็ได้ส่งมาเหอะ ไอตอนที่กูอยากได้ไม่มี เดี๋ยวต้องไปเช็คโรงนอนทหารด้วย เพราะงั้นมึงรีบหน่อย ตัวละครกูเริ่มร้องละเริ่มโอดละเริ่มโอดละ2แผลละ ไอ้เฮีย Mister Cooling Man กูว่าแล้วมันไม่ต้องเอารองเท้ากูลืมไปว่าแม่งวิ่งนี่แค่นี้แม่งก็ เลือดออกละมันกะให้เราเลือดไหลจนตายนี่หว่า มันคิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่ ใช่เราเป็นผู้เล่นใหม่ เลือดเราเริ่มไหลละ นี่ถ้ายังไม่มีมีดแล้วก็นี่ถ้ายังไม่มีมีดแล้วก็ตายสมใจอยากของไอ้ Cooling แน่นอน เวนเอ้ย airdrop 6 กิโลช่างแม่ง มึง drop อยู่บ่อยอะเนี่ย เฮ้ยเปิดที่ประตูฮัลโหล กางเกง ขาดมีดมีดน่าจะหายากแล้วดูทรง ต้องไปหาจากผู้เล่นที่ตายแถวๆนี้หรือไม่ก็วิ่งกลับไปล่อ Cooling Man หรือถ้าไม่มีทางเล่นจริงก็วิ่งกลับไปล่อยคูลิ่งแมนเลย ไปตายเอาดับ ไอ้เปรตนรก เดี๋ยวมันรู้จักนักตกปลาปัญญาชาวไร่ เหี้ยเอ้ยเลือดไหลรัวๆเลย ไปล่อมันไหมเหลือ14นัดเนี่ย หรือจะวิ่งไปฟาร์มวะ แม่งติดโรคอีกกูไอ้เหี้ยโคตรซวยอะ แล้วไอ้ชูชีกูตายห่าได้ยังวะเนี่ย มึงจะหลุดบ่อยไปไหนวะ วอกกี้ทอกกี้เอามาทำแม่ง ปืน
I'm warning
มันเห็นเราได้ไงวะ เออกูก็วอร์นิ่งเหมือนกันแล้ววะ
you. So you're not going to talk with us, right? Okay. I got
โอเค
you. I know you are there, so please talk with us and you will be alive.
I know.
เอาดิฮัลโหล เอ้าไหนบอกเป็น semi ไง ไอ้เหี้ย ไหนบอกเป็น semi ไงวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยกดค้างเลยนะเมื่อกี้ กดค้างเลย กดค้างเลยเมื่อกี้ โหกดไปปุ๊บไอ้สัตว์ แม่ง semi ครับก่อนการปะทะทุกครั้งก็อย่าลืมเช็คโหมดอาวุธด้วยนะครับว่า semi หรือว่า automatic เมื่อกี้นี่เป็น semi แตกเลย <laughs> ไอ้เชี่ยโดนซอมบี้รุมตบตายไอ้สัส โคตรเดือด รอไปก่อนรอไปก่อน ให้เร็วเดือด เออรอไปรอไปรอไป เออเดี๋ยวก็ไปเก็บเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดติด ติด ติดไอ้เชี่ยติด นี่แหละครับเรื่องราวใน DayZ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละช่วงเวลานะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งเรื่องราวของไอ้หนุ่มนักผจญภัยในดงป่า ของ DayZ Story สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย fuck it baby ขอบคุณมากที่รับชมนะครับเราสวัสดีครับผม fuck it baby ไอ้เชี่ยกดแท็บไม่ติดตอนแรกอะ